อ้าวคุณจ้าก็คือจะรับหนังปีเว้นปีหรือว่าปีละเรื่องไปเลย
เอาจริงๆอ่ะไม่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 ได้แบบว่าตั้งไว้เลยว่าจะปีเว้นปีหรือว่าปีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเอาที่ว่าแสดงแล้วเราไม่เครียดแล้วเป็นตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยเออถึงจะรับจริงๆบทไหนก็ได้
เหมือนเราผูกขาดกับพี่ยศ
เราวางมัดจำเขาไว้
อ๋อใต้โต๊ะเหรอ
อยู่แล้วเรา
อุ้ย
เออ
ไม่เจ็บใช้กันว่าแต่โต๊ะแบ่งเปอร์เซ็นต์
บทบทนางเอกต้องมีต้องมีสักเรื่องปีต่อปี
อ่า
ก็แปดสิบยี่สิบอ่ะ
โอ้ยเลิศว่ะ
เออเรายี่สิบ
ยี่สิบ
อ่ะแล้วทำไมที่แล้วเราไม่เล่นเป็นนางเอกเลยอ่ะ
สู้สู้พี่แอนไม่ได้
เกรงใจแม่แอนเขา
อ๋อ
อ๋อ
ต้อง
เพราะเขาอยู่มานานไงแม่แอนอ่ะ
ต้องหลีกทางให้เบอร์ใหญ่ ต้องหลีกทางให้เบอร์ใหญ่เหรอ
เนี่ยเนี่ยเห็นมาเล่น
เขาอยู่มานะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเล่นกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็
ขนาด
มาอีกแล้ว
ขนาดวิกยังให้เขาเลือกก่อนเลย
อะไรนะคะ
ขนาดวิกยังให้เขาเลือกก่อนเลย
ใช่เขาว่าเลือกวิกก่อนแล้ววิกจ้าแข่งมากเมื่อเรื่องที่แล้วอ่ะ
แต่เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงหมดปัญหานั้นแล้ว
เอ อ
ไม่มีวิก
เราเป็นเบอร์หนึ่งเป็นนางเอก
ใช่
เอ
อยู่
อ
เออเรายืนหนึ่งเลย
แล้ว
ใช้ความสวย
อยู่แล้ว
แต่ว่าใน teaser ออกมาทุกคนแต่งหน้าน้อยมาก
เออ
ตลกมาก
เออเออเออจริงๆเก่งกับน้องนายมาด้วยความที่เราเห็นเขามาตั้งนาน
โอ้ยเก่งเอาจริงๆเก่งตั้งแต่ที่แบบว่าเรื่องนี้ตอนแรกไม่รับด้วยเพราะเขาบอกว่าจ้ามาเป็นนางเอกบอกเฮ้ยไม่เอาหรอกเล่นเล่นคู่กับใครน้องนายบอกวู้ไม่ไปยังไงก็ไม่ไปเลยอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเอาจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้มีบทเยอะมีแค่แบบความสนุกสนานที่แบบจ้าเป็นจ้าที่แบบว่าเราไปทำเพื่อผู้ชายคนนึงเราชอบผู้ชายคนนึงเราก็ทำเพื่อเขาได้เงินมาก็เปย์ผู้ชายอะไรอย่างงี้
อุ๊ยชีวิตจริงสุดๆ
ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวประชุมกันไปก่อนเดี๋ยวตามไป
ยากมาท้าทายไหมกับบทเนี้ย
เอาจริงๆมัน มันไม่ได้ยากเพราะว่ามันเป็นตัวเราตลกขบหาแล้วก็
เออ
สวย
เรามีเป้าหมายอะเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ยากเลยคือเล่นกับน้องนาย
เออ เออ
เพราะว่าเขาเบอร์ใหญ่ไง
มัน
เออ
แล้วก็แบบว่าแล้วเราอะเป็นคนเส้นตื้นอยู่แล้วเวลาพวกพี่นุ้ยพวกอาไทยเล่นอะไรอย่างเงี้ยน้องกัฟเล่นอะ แล้วเรายืนขำเลย
อืม
มันจะมีอยู่ซีนหนึ่ง <laughs> ที่เราคิดว่าเออไม่เห็นแล้วหรอก
ไม่เห็นเรา
เราก็นอนอยู่เราเข้าซีนด้วยนอนเล่นอย่างเงี้ยแต่เรานอนค่ำอยู่นั่นอะแล้วอ่ะพี่พี่ยอดที่บอกว่า
เออ
เออเอาไม่เอาไม่เอาไม่อย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อใครเล่นไม่ดีวะ
เออ
อ๋อ
เสียวเจ้า
ฉันค่ะ ขำมีภาพเห็นเราด้วย
อ๋อ
เราไม่ได้แสดงเลยเรานอนขำอย่างเดียว
เออ
อืมแล้วพอเล่นเป็นพระเอกคู่กับไอ้เล่นนางเอกคู่กับน้องนายเนี่ยมันจะต้องมีแบบบทใกล้ชิดแค่ไหน
ดู
อุ้ยใกล้ใกล้ชิดเลยอ่ะ
เหรอ
เว้ย
เป็นยังไงบ้างพอ
อะไรชิป
พอมันได้สัมผัสพอมันได้แบบเอ้ย
ใกล้ชิดเฉยๆยังไม่ได้สัมผัส
เอ้าไม่เลยไม่เลยเหรอ
ใกล้เฉยๆยังไม่ได้สัมผัส
คัดเหรอ พอใกล้ปุ๊บคัดเหรอ
อยากจะเมามากแต่ถ้าเมาปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นเราเล่าทั้งหมดเลย
อ๋ออยู่ spoil
อ๋อมันจะแบบว่ามันจริงๆมันจะมี ซีนที่ love scene เว้ย
เออ
แต่
แต่
กลายเป็นว่าพี่ยอดอะไปเอาผู้หญิงอีกคนนึงมาเล่นเป็นแทนจ้า
stand-in เหรอ
เอา
อ๋อ
เขาดูถูกการแสดงเรามากว่าเราเล่น love scene ไม่ได้
อยากจะกิน
เออ
แต่เราก็เออส่งกำลังใจให้น้องเขาไปให้เขาเล่นให้ดีดีเท่าเราอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเรายัดเงินไม่พอพระเอกเรายัดเงินไม่พอพี่ยอดก็เลยตัดตัดหมด
ปะ เหลือเหลือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
จริงๆเราบอกพี่ยอดไหมว่าฉากนี้เราก็เล่นได้เราไม่ได้ติดกันขนาดนั้น
ไม้มันเป็นตามเรื่อง
อ๋อ
อ่า
อ๋อที่เราคิดอ๋อ
ในเรื่องในเรื่องอะไรเงี้ยแต่เราคิดไปแล้วว่าต้องเป็นเราแต่ไม่ใช่
เอ อ
โอ้
เป็นคนอื่น
แสดงว่าถ้าวันนี้เราพัฒนามาเป็นนางเอกแล้วเรื่องหน้าเราก็จะไม่รับแบบว่าตัวโนสองตัวสามแล้ว
อยู่ที่เงิน
อยู่ที่เงินล้วน
อยู่ที่เงินแล้วก็เวลาด้วยเอาจริงอะถ้าเวลาได้อะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ อืม
เราก็มาเพราะจริงๆแล้วเราอะมันสายคอนเสิร์ตแล้วนอกจากคอนเสิร์ตแล้วเราก็ไปจ้าสร้างบ้านด้วยฝากด้วยนะคะ
อ่าใช่ใช่
อ่าอ่า
จ้าสร้างบ้าน at j
อ่ะ
งานก็
a b a n หกเก้าค่ะ
เออ
อ่ะจริงๆเรา balance ยังไงบ้างกับงานแสดงกับงานคอนเสิร์ตที่มันจะต้องเวลาต่างกันมากขนาดนี้
ขายของ
โอ้โห ออกตีสี่อ่ะคอนเสิร์ตยังไม่เราไม่ทันได้นอนเลยไม่ได้เข้าบ้านเลยช่วงนั้นไปกองเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โชคดีหน่อยที่แบบว่าบางวันกองเขาก็แบบเออเห็นว่าเราไม่ได้นอน
อืม
อืม
อ่ะเขาก็จะแบบเออจ้ามาสักเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็มีแค่สองวันนอกนั้นก็ตีสี่หมดเลย
พูดแต่ก็กี่เดือนนะ ถ่ายเรื่องนี้
แป๊บเดียวแป๊บเดียวประมาณเดือนสองเดือนประมาณนี้
อ่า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  โอ้แต่ก็สู้ชีวิตนะเพราะว่างานหนูก็เยอะนะลูก
เออจริงสู้มากคือเอาจริงๆถ้าแบบว่า ไม่ได้เป็นบทที่ที่มาเป็นตัวเราอะไรเงี้ยคงไม่ได้มาเล่นแน่เพราะว่าเราเดี๋ยวเราเครียดไงนี้เราก็สบายๆ
อันนี้ก็คือเป็นคอนเสิร์ตจ้าเดี่ยวแล้ว
ไม่มีเอฟหรือว่าแล้วแต่จ้าง
ไม่ หรือว่าจะจ้างหรือว่าคิวไม่ได้แล้วจ้าเอ็ม
จ้างเอมาจ้างได้แต่เราอยู่ที่หนึ่งล้าน
อุ้ยแป๊บนึงวันนั้นห้าแสน
ใช่
ตอนนั้นห้าแสนเราขึ้นมาแล้วล้านหนึ่ง
เออ
ตั้งใจอันนี้ตั้งใจ
ครึ่งปีหลังแล้วนะ
อันนี้เรื่องจริง
ฮะ
อันนี้เรื่องจริง อันนี้
เรื่องจริงแต่ไม่มีใครจ้างไง
เออเออ
อ่ะเออถามถามที่ตั้งค่าตัวนี้เพราะไม่อยากจ้างหรือว่ายังไง
เออ
เออ
ไม่ใช่คือเราต้องบอกก่อนว่าเอมมีวงของเอม
เออ
อ๋อ
และตอนนี้พอเอมมากับเราอ่ะนักดนตรีเขาอ่ะก็จะไม่ได้ไป
ไม่ได้
บุคลากร
งาน
อ่า
อ่า
เขาก็เลยมาปรึกษาเราว่ามึงเราต้องทำกูต้องทำไงดีวะเพื่อแบบว่า เพื่อแบบกูจะได้ไปงานวงกูเราก็เลยบอกว่าอย่างนี้ง่ายๆเลยมึง
อ่า
ขึ้นค่าตัว ขึ้นค่าตัวเนี่ยคือการปฏิเสธที่มันง่ายที่สุดแต่ถ้าใครสู้เราไปใช่
เออ
อ่า
ปะล่ะเออก็ห้าแสน
ที่ผ่านมามันมีคนสู้ปะ
ตอนแรกมันตอนแรก
ไม่มี ห้าแสนแรกไม่มีเลย
อ่ะแล้วตอนนี้มาล้านหนึ่งแล้วอะ
เออ
ล้านหนึ่งไม่มีอยู่แล้ว
เออ
ตั้งใจคือเราขึ้นมาสองรอบ
แต่เราอยากได้ เราอยากได้สถิติที่แบบสูงที่สุด
ก็แสดงว่าอันนี้ก็คือฝากบอกเจ้าภาพใครที่ต้องการความท้าทาย
เออ
ไป
ไป
ไม่แต่เราต้องบอกกันว่าล้านหนึ่งเนี่ยเรารับแค่ festival ซึ่ง festival เนี่ยมันมีค่าลิขสิทธิ์เพลงด้วย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ค่าลิขไม่ใช่ของเราล้านหนึ่งนะคะคือเรากับเอมเนี่ยก็อยู่หลักแสน
เออ
อ่า
แต่มันจะมีค่าลิขสิทธิ์เพลงอะที่แบบ
อ่าใช่
ต้องไปจ่ายอีก
โอ้โห
มันก็จะมีตรงเรารวมไปแล้ว
ใช่ ที่แบบเพราะว่าสองคนเราอะเราร้องสี่สิบเพลง สี่สิบจ้า
สี่สิบ
แล้วพวก
เอมอะ
อ่า
สี่สิบเพลงเพราะว่าเพลงเราเอามาตัดเป็น medley medley เกินเจ็ดเจ็ดคำลิขสิทธิ์ไม่ใช่สองหมื่นด้วยนะ
เพลงละสองหมื่น
อ่า
festival อะ
เออ
สามหมื่นห้าหมื่นต่อหนึ่งเพลง
อ่า อ่ะร้องสี่สิบเพลงแล้วพูดกี่นาที
เราไม่ได้พูดเรากินเหล้า
entertain แค่
entertain
เอ
อ่า
อซึ่งจริงอยากให้เขาจ้างมาหรือว่ายังไงหรือว่าจะได้เจอ
จ้างได้จริงๆอะเราอะไม่เคยบอกว่าเอ้ยห้ามจ้างใจเอมจ้างได้ตั้งแต่แรกแล้วที่ห้าแสนตอนนี้ล้านหนึ่งแล้ว
อ่า ใครอยากจ้างก็จ้างจ้างได้เออ
ก็เหล่งนี้ใครอยากจ้างก็จ้าง
ถ้าใครจ้างเราก็ไป
ไปอยากจ้างก็ไป
เออ
เออ
เอออ่ะที่
เออ
ก็เป็นไอ้นี่อยู่นะประวัติการอยู่นะเพราะว่า
สูงที่สุดตอนนี้
ใช่
แต่ไม่มีงาน
<laughs>
สูงเฉย
เป็นค่าตัวสูงแบบตั้งใจ
อ่า
ๆสูงเฉยๆไม่มีงาน
เออแต่งานแต่งานเดี่ยวเท่าไหร่นะ
งานเดียว
งานเที่ยวเรา
ไม่แพงนะ
ไม่แพงถึงตัวเราหลักพันอะ
โอ้โห
ถึงตัวหลักพัน
หลักพันทุกวันเนี้ย
มันน่าสงสารจังวะ
เพราะว่าเราเปย์หมดนะเสื้อในยังให้
เว้ย
เอ้ย
อย่าใช้คำว่าเสื้อในใช้คำว่า sport bra
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
แหวนมรกตด้วยถูกไหมคะ
แหวนมรกตด้วยคือไอ้แหวนมรกตเนี่ยฮามากเราไปเล่นงานแล้วมีคุณแม่ท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบสอง
อ๋อ
เจ็ดสิบสองปุ๊บแล้วเขาก็มาดื่มดื่ม drink สนุกมากแล้วเต้นอ่ะแล้วแม่แบบเจ็ดสิบสองอ่ะเราก็เลยดึงแม่มาบนเวทีแล้วเราก็พูดเล่นไงพูดเล่นกับแฟนคลับเราว่า
เออเออ
แม่แม่ลองดื่มสิแม่ก็ดื่มดื่มดื่มเราก็บอกว่ามึงถ้าแม่เขาอยู่รอดขนาดนี้พวกเราก็อายุยืนเราก็เล่น เออคนมันก็เฮแล้วเราก็เลยบอกว่าแม่เอาจริงแม่มาดูคอนเสิร์ตเนี่ยแม่รู้ป่ะหนูชื่ออะไรเขาบอกจ๊ะนงผณี
เออ เออ
ซึ่งทุกวันนี้แฟนคลับเราจริงๆยังเรียกจ๊ะผงมณีอยู่เลย
เป็นแบรนด์สุราเป็นแบรนด์แอลกอฮอล์หง
แล้วก็พอแต่แม่เรียกเราจ๊ะนงผณีปุ๊บ
ไม่เป็นผงวะ เออ
เราเลยถอดแหวนมรกตให้แม่เลย
เลิศอุ้ยใจใหญ่วะ
แปลกด้วยเขามีแต่แบบว่าคนมาดูเอาของให้เรา
เออ
ไม่
เอาของให้เขานะ
เราถึงได้บอกว่าถึงตัวเราหลักพันต่อวัน
อ่ะแล้ว sport bra ไปไง
อ่ะเรื่อง sport bra อีกวันหนึ่งวันนั้นไปเล่นรังสิตแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งน้องคนหนึ่งอายุยี่สิบต้นๆเขาบอกว่าแม่หนูเป็นแฟนคลับแม่ตั้งแต่เก้าขวบหนูร้องเพลงแม่ประกวดเพลงสตอเบอแหล
เออ เออ เออ
ซึ่งสตอเบอแหลเนี่ยมันเป็นเพลงลึกของหนู เขาหนูบอกกูไม่เชื่อหรอกอ่ะมึงลองร้องใส่ไหมน้องก็ร้องเอ่อทำตัวแรงแต่แล้วก็ร้องได้หมดทั้งเพลงเราบอกหุย
ของจริง
นี่แฟนคลับของจริง
จริง
เออ
แล้วเราอ่ะอ่ะวันนั้นเรามีสติ แหวนเราไม่ให้แล้ว เพราะแหวนมรกตอ่ะเช้ามาเราหาควักเลย
ลืมลืมเหรอ
เออใช่เราก็ไม่ให้แหวนแล้วคือแล้วกูจะให้อะไรดีวะต้องหูก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ ก็เลยมี sport bra เราใส่เสื้อในอยู่แล้วแล้วก็มีเสื้อข้างนอกและ
เออ
sport bra เราก็เลยถอด sport bra ให้น้อง มันก็เลยเป็นไวรัลที่ว่าโอ้โห
เสื้อไหนก็
แล้วถ้า คนแบบโดนใจอีกอะ
เอาอะไรอีกอะข้างล่าง
อะไรอีกอะ
เอาอะไร
เลย
ข้างล่างด้วยนะ
เออ ไม่ได้ไม่ได้ใส่
มี
โล่ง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 
มีหน้าลมพัดตลอด
อ๋อ
เห็นว่ามีมาตรการว่าจะไม่เอาของมีค่าขึ้นบนเวทีอีกแล้ว
เออ
ไม่ใช่เรา ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
คือวันไหนคือวันไหนที่เราใส่ของมีค่าขึ้นไปเนี่ยแล้วเขาเห็นแล้วว่าวันนี้เดี๋ยวโอ้สนุกเกินแน่
แน่นอน
เริ่มแล้วเดินมาแล้ว
โดนลิฟต์แล้ว
นาฬิกาถอดมาก่อนเลย
อ่า
ตั้งหูตั้งหูถอดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เพราะว่าเราเราปล่อยของบ่อยเหรอ
เราเราเป ขนาดไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแฟนคลับเพื่อนเราอะเราเล่นงานเสร็จเพื่อนเราไปดูเราแล้วก็กลับมาที่บ้านมาร้องคาราโอเกะที่บ้านกันเช้ามาเพื่อนได้รางวัลไปสี่พันจากเรา
เออ ของอยู่นะ
เออ
ร้องคาราโอเกะเราแจกทิปเพื่อนไปสี่พัน
แล้วเรารู้เรารู้ตัวไหม
รู้ตัว
เออ
ก็เนี่ย ผู้จัดการเนี่ยอยู่บนรถเนี่ยวันไหนที่เราสนุกเกินอ่ะอยู่บนรถกลับบ้านกันมีตังค์ในกระเป๋าเจ็ดหมื่นให้ผู้จัดการหมดเลย
โอ้
โอ้
ก็บอกว่าทุกวันเนี้ยหลัก
ย
หลักพัน
พัน ต่องาน
ถึงตัวหลักพัน
ถึงตัว
อ่า
แล้วรับสมัครรับสมัครผู้จัดการอีกไหม
ก็เลย เออ
ตอน
เอาอีกไหม
ตอนเนี้ยไม่รับสมัครอะไรเลย นอน
ก็คือตอนนี้ก็
อาจ้าแต่แต่อย่างแดนเซอร์เราก็ฟังเหมือนกัน
เออ
อุ้ยแดนเซอร์ปังมากคือแดนเซอร์เนี่ยปังมากที่เป็นข่าวไปว่าแดนเซอร์สองเดือนอะคือเราไม่รู้หรอกว่าแดนเซอร์อะนางจะแบบว่าเก็บเก็บรางวัลทุกวันและเขาก็มา เหมือนเขาจดอะว่าเดือนนี้ได้เท่าไหร่เดือนนี้เท่าไหร่สองเดือนก็ได้เกือบกี่เกือบสี่แสนทิปอย่างเดียว
อืม
เออเราก็เลยแบบเฮ้ย ทำไมได้รางวัลเยอะจังวะเพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบที่แบบเราให้แดนเซอร์ลงไปจอยมันจะมีอยู่สามสี่เพลงที่ให้แดนเซอร์ลงไปจอยดูแขกอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกเขาได้โทรศัพท์จาก แฟนคลับมาไง
เฮ้ย
โทษจ้ะ
ได้มายังไง
ไปล้วงมา
แป๊บนึง
รู้เหรอ
มิจฉาชีพเหรอ
ต่อให้หรือไปล้วงมา
เป็นมิตรเหรอ
เป็นมิตรเหรอ
แต่เสียดายไม่รู้รหัสผ่าน
เอาไปคืนเขา
ไม่ไม่เขาได้รางวัลจริงๆเพราะว่าเวลาไปที่โต๊ะอะแล้วเขาให้ดื่มอะไรเงี้ยบางคนเขาให้สองพันสามพันอย่างนี้เลย
เออ มีพันนะเป็นยังไงบ้างตรงนี้เอาเอาไม่ได้
แล้วเราได้เท่าเขาไหมเรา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 เคยได้เท่าเขาไหม
โอ๊ยจ้านี่จ้าเนี่ยได้อยู่แล้วเพราะว่าคนมาก็ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันเนี้ยจะเป็นแบบว่าเรามีแก้วของเราเพราะเรากลัวไง
อ่า
อ่าเซียนะ
โกโดน โกโดนใส่ของเนี่ยเหรอ
คนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้าน
เกิดเป็นเรื่อง มันอันตรายเนาะ
อันตรายแล้วก็คุณเอมแนะนำมาว่ามึงมันมีเรื่องโรคติดต่ออะไรเงี้ย
เออ
อ่า
ไม่ใช่เขาเอาโรคไปให้เราเราโรคไปให้เขาเพราะเราเจอคนเยอะ
โอ้ตาย
ก็เลยต้องมีแก้วของเราที่แบบเออเอาไว้ชง
แต่ก็คือดื่มดื่มปกติ
ดื่มจริง
ดื่มจริงแต่เดี๋ยวนี้เราจะลดละ เราลดที่ว่าเราไม่ลดลดที่ว่าเราไม่ดื่มหลายขนาดเพราะการดื่มหลายขนาดเนี่ยเดี๋ยวเมา
อ่า อ่า
เราต้องอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย
อ๋อเดี๋ยวมันตีกัน
แต่มาตีกัน
เอ อ
แล้วมีทริคแล้ว
มีทริคแล้ว
เอาตัวรอด
จะได้ไม่ต้องเจอภาพหิ้วลงเวที
ใช่ก็ตอนนี้ไม่มีภาพหิ้วเลยจนแบบว่าเจ้าภาพบอกว่าจ่ายแบบอยากได้ภาพนั้นจ่ายเพิ่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าภาพนั้นเป็นตำนานไปแล้วภาพนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับเราอีกแล้ว
หรอ
เกิดได้ถ้าถ้าเงินถึง
อ๋อ
ความเมา
ฮะ ล้านหนึ่งหิ้วขึ้นค่ะ
เออ
ทำไมเรายังร้อนเงินอยู่หรือว่าเราก็เป็นแบบว่าเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์แล้วนะ
เราหาเงินไปสร้างบ้านให้คน
ไม่แต่ถามถึงธุรกิจนั้นคืออะไร
อ๋อ
ค่ะ
ธุรกิจสร้างบ้าน
จริงๆจะมีสามอย่างธุรกิจสร้างบ้านเดี๋ยวหนึ่งเลยคือรับสร้างบ้านก็พิมพ์ว่าจ้าสร้างบ้านอันนั้นคือรับสร้างบ้านสองคือสร้างพูลวิลล่าแล้วขาย
อ่ะใช่อันนั้นอาจจำได้ครับ อ่า
สามคือเป็นธุรกิจบ้านสำเร็จ
หมู่บ้านจากสามหมู่บ้าน
เป็นบ้านสำเร็จที่แบบว่า
อ๋อ
เป็นน้องดาว
เออคนที่มีงบน้อยใช่ค่ะมีมีงบน้อยสมมุติว่าคือด้วยความที่เราเปิดจ้าสร้างบ้านมาเนี่ยคนอะคนอะสนใจจ้าสร้างบ้านเราเนี่ยประมาณ
รับเหมา
เก้าพัน กว่าคนที่ add ไลน์มาอยากให้เราไปสร้างบ้านแต่บางคนก็มีแบบว่างบไม่ถึงล้านแต่อยากได้บ้านขนาดนี้เราก็เลยมีโปรเจกต์นี้ที่เป็นบ้านสำเร็จที่เราประกอบไว้เลยแล้วก็ยกไปตั้งให้เลย
อ๋อ อ๋อ
มันก็เลยจะมีสามสามโปรเจกต์นี้ค่ะ
อืมอย่างในธุรกิจนี้มัน
แต่โปรเจกต์ธุรกิจไปได้ดีไหมตอนนี้
เออมันมันรู้สึกว่ามัน
ดีมากเพราะว่าเราชอบเราชอบหนูเป็นคนชอบสร้างบ้านอยู่แล้วอะชอบสร้างบ้านชอบรื้อชอบนู่นชอบนี่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นธุรกิจที่เราอะทำเองค่อยๆทำคือเราไม่ต้องเราค่อยๆทำไม่ต้องกู้อ่ะหนึ่งไม่ต้องกู้ค่อยๆทำแบบว่าได้ตังมาก็ไปค่อยๆทำค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้เป็นเงินเราเองแล้วก็ได้เอาเงินเราอะไปทำเองไม่ต้องเอาเงินเราไปลงทุน
อ๋อ
มี pre-order เยอะไหมคะตอนนี้
เดี๋ยวโชว์รูมเราจะเสร็จเนี่ยไม่เกินอีกประมาณสามเดือนที่โชว์รูมเราจะเสร็จจริงๆแล้ววันนั้นเราลงรูปไปเนี่ยคนอะ add มาประมาณเกือบสามร้อยกว่าคนแล้วจะมาจอง
อืม
จะมาจองเยอะอะไอ้บ้านสำเร็จเนี่ยค่ะเราบอกว่าเฮ้ยเราอะอยากให้ไปเห็นของจริงๆเลย
อ๋อ
เราก็เลยจะทำโชว์รูมที่พัทยาซึ่งเป็นที่ที่เราซื้อไว้ที่จะทำโครงการพูลวิลล่าสองเพราะว่าพูลวิลล่าหนึ่งเราขายไปแล้ว
ดีแล้ว
พี่จ๋าด้วยความใจดีแล้ว มันมีกำไรไหมคะในการทำธุรกิจ
โหนี่อยากเปิดให้ดูเลยนะ
เปิด
ติดลบช่ำ
แล้วทำทำไม
ตัวแดงหรือตัวเขียว
ก็บอกแล้วไงที่มาร้องเพลงเพื่อเงินไปสร้างบ้าน
โอ้โห
จริงๆจริงๆมันเขาเรียกถ้ามองในธุรกิจมันรุ่งเรืองหรือว่ามันรวยมั้ย
เออมันตอบโจทย์ไหม
เอาจริงๆแล้วอะด้วยความที่เราอะใจดีมากกว่าเราอะชอบแบบว่าใจดีชอบแบบ จริงๆเขาสร้างบ้านกันอะเขาจะเริ่มกันที่แบบตารางเมตรนะคะสองหมื่นห้าเพราะได้เหล็กแพงค่าแรงแพงค่าแรงสี่ร้อยตอนนี้ไม่มีแล้วนะจะพูดตรงๆคือแค่ฉาบก่อฉาบเข้ามุมสวยๆเนี่ยพันห้านะต่อหนึ่งวัน
อ่าใช่ เออ เออ
ค่าแรงอะเราแต่เราเนี่ยคิดอะตารางเมตรละหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยรวมของรวมแรงด้วย
ก็คือถูกกว่าในตลาดมาก
คือถูกกว่าในตลาดแล้วเราเป็นจ๊ะด้วยที่แบบเรารับประกันเราไม่หนีไม่หายอยู่แล้วอะไรเงี้ยบางทีอะถามว่าเราเจอช่างที่เพราะตอนนี้หน้าไซต์งานเรามันหลายสิบหลัก
เออ ใช่
หลายสิบหลายสิบที่อะเราก็ต้องใช้ทรัพย์บางทีใช้ทรัพย์ถามว่าเราเจอช่างที่มาสมัครกับเราแล้วเลวไหมอ่ะพูดตรงเยอะ
เออ
อืม
แต่เราเป็นคนรับผิดชอบพอช่างแบบว่าพองวดงานนี้ไม่ตรงเราส่งวิศวะไปด้วยนั่นเราเปลี่ยนช่าง
อืม
และที่เสียหายเรารับผิดชอบไปแล้ว
อ่ะไอ้อย่างนี้สมมติถ้าหนึ่งล้านบาทได้กำไรเท่าไหร่อ่ะ
อะไร โอ้โหตอนนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูเนี่ยหนึ่งหนึ่งล้านบาทก็คือติดลบไปแล้วสองแสน
ติดลบอีกแล้ว
โอ้ย
อันนี้คืออะไร
แล้วทำทำไมทำทำไม
ทำเอาเอากำไรหรือทำเอาหน้า
ทำเอาสังคม
ได้เพราะชอบ
เอาทำให้ดูดูดูดีขึ้น
มีอะไร
ดูมีอะไร
ไปนิดนึง
เป็นนักธุรกิจอย่าในภาพนักธุรกิจ
ไม่คือมันเพิ่งเริ่มไงพี่ใช่ปะล่ะคือไอ้หลังที่เราขาดทุนก็คือช่วงแรกๆแหละแต่มันเยอะไปหน่อย
เออ แล้วจะไปเอาวิชาพวกนี้มาจากไหนวิชาแบบทำบ้าน
เออ
คือเราชอบเราชอบแล้วเราก็รู้สึกว่าคือ
สร้างบ้าน
เราอะมีประสบการณ์ในการโดนโกงเพราะว่าเราเอาเงินไปให้เงินทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราเชื่อดังนั้นไงเอาเงินไปทำงานจริงๆไม่มีเราต้องทำงาน
อ่า เออ
และเราก็ต้องมีเงินไปด้วย
เออ
จริงๆก็คือคนอ่ะมันเป็นต้องเป็นแบบนั้นเราแล้วเราก็เอ๊ะเราร้องเพลงมาเราจะทำอะไรเนาะเพราะเงินอ่ะเรารู้สึกว่าค่ามันจะลดลงเราก็เลยไปซื้อที่แล้วก็ไปสร้างบ้าน แล้วก็ไปเข้าแอปแอปหนึ่งแล้วก็มีคนมาจองมานอนเอ๊ะรายได้ตื่นเต้นไปซื้อที่ใหม่แล้วก็สร้างแล้วก็ขายแล้วก็ประสบความสำเร็จทำไปทำมาเอ้ามีลูกน้องอยู่ในทีม
อ๋อ
เพราะว่าหัวหน้าช่างทิ้งก็อยู่กับเราก็เลยมามีจ้าสร้างบ้าน
อืมอันนี้คือพอผสมอะไรคือมูด้วยมั้ย
อุ้ยหนูพูดตรงเลยนะไอ้มูเนี่ยตอนล่าสุดที่หนูไปคำชะโนดเนี่ยหนูไม่ได้มูเรื่องนี้เลยคือหนูไปเล่นอุดรหนูไปเล่นงานที่อุดรและหนูว่าเป็นคนที่แบบถ้ามีเวลาหนูจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถานที่แต่เราเป็นคนไปไหว้ใหญ่เราเป็นคนเล่นใหญ่
อ่า
บารมพิธีแบบ
ใบสีใหญ่เลย
ใหญ่ อัพหมดไปเกือบหกหมื่นวันนั้นอ่ะเพราะมีนางรำด้วย ก็ไม่ได้ขออะไรปู่แค่ไปไหว้ว่าปู่วันนี้หนูมาเล่นงานนะถ้าอะไรที่มันไม่สมควรหนูขอสมาภัยแค่นั้นกลับมาโรงแรม ในเมืองประมาณบ่ายสองครึ่งตื่นสี่โมงเย็นลูกน้องส่งมาว่าคุณจ๊ะคะพูลวิลล่าที่พัทยายังไม่เสร็จนะพี่รู้ว่ายังไม่เสร็จยังไม่ได้เก็บความเรียบร้อยอะไรเงี้ย เอ่อมีลูกค้าจะจะรับแล้วก็ซื้อเงินสดเลย
โอ้
สิบกว่าล้านนะ
เออ
แล้วเนี่ยเขาโอนมาแล้วครึ่งหนึ่งแล้ววันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยเราส่งมอบให้เขา
โอ้โลด
โอ้
ใช่
อ่ะแต่ล่าสุดเหมือนโพสต์โพสต์โพสต์เหมือนโดนหมอดูทักว่าลูกหนี้จะทรยศคืออะไร
คุณหญิงจ๊ะ
โอ้ยทรยศทุกวันทุกนี้อ่ะ
ลูกหนี้เราเยอะไหม
คือมันเยอะอยู่แล้วอ่ะพี่
อ่ะไม่งั้นถามยอดยอดก่อนยอดยอด
ยอดเงิน
ยอดที่เป็นลูกหนี้ทุกคนรวมกัน
ยอดเยอะไหมยอดเยอะไหม
โอ้โหเยอะคือ
สิบ
ไม่โอ้ยสิบไม่ถึงเพราะว่าไม่มีให้ขนาดนั้น
เก้า
<laughs> ตอนนี้ไปซื้อเหล็กซื้อปูนหมดแล้ว เราก็ไม่ถึงไม่ถึงเป็นสิบหรอกแต่ว่าแต่หลักล้านมี
เออแต่ก็กด
แล้วเรานอนหลับได้ยังไงเพราะในเมื่อเขาไม่ใช้ทั้งที่มันเป็นเงินเรา
เราเคยผ่านที่มันเยอะกว่านั้นมาแล้ว
ว้า
ก็เลยชิลเหรอ
จิว
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอออะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็คงไม่ใช่แหละอะไรอย่างเงี้ยแบบปล่อยผ่านมันไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ต้องเอาคืนนะ
มันเงินเรานะ
แต่ต้องเอาคืนนะ
เงินเรานะ
ก็คนที่ทวงหนี้ก็คือพี่สาว
ทำทุกอย่าง
และเป๊กก็คือทะเลาะกับทุกคน
เอ่อ
แต่เราไม่ทะเลาะเรา
อ่ะตอบว่า
เราอยู่เฉยๆ
สวย
เป๊กทะเลาะกับทุกคนแต่เราเป็นคนแบบแม่แม่คะบทบาท
แล้วหลังหลังจากนี้คือจะไม่ให้ใครยืมแล้วป่ะหรือมีมาตรการยังไงไหม
ไม่ออกหน้าไป
ตอนนี้เหรอตอนนี้มาตรการก็คือไม่ให้ยืมก็คือบอกเลยไม่ให้ยืม
เออ
ไม่บอกด้วยว่าไม่มี
เออ
เพราะว่าเราถือเคส
อืม
เพราะว่าถ้าบอกว่าไม่มีเดี๋ยวไม่มีตามปาก
อ่ะแล้วถ้าหมอดูบอกว่าไม่ได้คืนเราก็ทำใจว่าไม่ได้แน่นอน
ใช่คือหมอดูเนี่ยหมอดูคนนี้เขาบอกจะว่าเดือนนี้จะจะต้องมีมีที่เอ่อมีมีสิ่งนี้มาติดตัวเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอลูกหนี้ทรยศ
เอาหมอดู
อ่า
ลูกหนี้หักหลังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเราเราเราไม่มีอะไรมาติดตัวหรอกเออปล่อยมันเถอะถ้ามันหักหลังเราเราก็แค่ไม่ให้มันยืมต่อแค่นั้นจบแล้ว
แต่มันเยอะดิ
มันหลายคน
โอ
ต้องวิ่งกี่งาน
้
โอเค
โอเค
พี่ขอสองพันก่อนพี่กินข้าว
เอออย่างนั้นขอยืมตอนนี้เลยแล้วกัน
พันถุงโอเคครับ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ